อ่าโทษทีโทษทีที่ผมปล่อยให้รอนานพอดีผมกำลังหยอกล้อกับเหยื่อของผมอยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ชิเอลไม่ได้ผิดสักหน่อยนี่ ว่าแต่มีเรื่องอะไรถึงเรียกพวกเรามาหรอครับ
นั่นสินะ ทำไมถึงต้องเรียกพวกเรามาในเวลาแบบนี้ด้วยนะ ฉันเองก็ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างขนาดนั้นซะด้วยสิ
เอาเถอะ เอาเถอะ เราก็ไม่ค่อยได้รวมตัวกันแบบนี้บ่อย ๆ นะ
โอ้เหมือนเชียวจะมาแล้วนะ ไหนๆเชียวก็มาแล้วช่วยเงียบๆให้กับคนที่เป็นหัวหน้าเราหน่อยสิ
เจ้าพวกนั้นทำอะไรเสียงดังจังเลย อะ สวัสดีครับหัวหน้า
อ้าวว่าไง
นี่ นายไม่มีหูหรือไง บอกว่าเชียวมาแล้วน่ะ
เอาละเอาละที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือ การที่พวกเราจะย้ายเรียนต่อที่ Miss Red High School อืม ก็หวังว่าจะมากันครบทุกคนนะ งั้นฝากบอกเจ้าพวกที่ไม่มาด้วยนะวันนี้ แล้วก็อย่าให้น้องชายฉันรู้นะว่าพวกเราจะย้ายไปที่นั่นด้วยกันอ่ะ โดยที่พวกเราไม่บอกเขาสักคำ ไม่งั้นพวกแกได้ตายกันแน่